แล้วก็มาถึงข่าวเศร้าเมื่อวานนี้เป็นที่เปิดเผยนะครับ คุณยายบรรเจิดศรียมาภัย นักแสดงอาวุโส ท่านจากไปในวัยหนึ่งร้อยหนึ่งปี ตั้งแต่เมื่อกลางดึกของวันก่อนครับท่านผู้ชม เป็นที่เปิดเผยเมื่อวาน คนรุ่นเดิมก็จะรู้จักกันดี และคนรุ่นหลัง ถามท่านผู้ชมนึกออกหรือเปล่า บุพเพสันนิวาส
ค่ะ
ท่านผู้ชม ละครบุพเพสันนิวาส คุณยายยังแสดง เป็น ยายของนางเอก
ของน้องเบลล่านะคะ
ของเบลล่า
เกศสุราง
ท่านผู้ชมฮะ นี่คือบทบาทการแสดงสุดท้าย
คุณยาย
ตกลงว่าร้อยหนึ่งปี
เสียใจเหรอลูกที่แม่มาหา
เกดมีความสุขค่ะแม่
คิดถึงแม่กับคุณยายไหม
คิดถึงสิคะ คิดถึงที่สุดเลยค่ะ
แม่รู้ว่าเกดคิดถึงแม่ คิดถึงคุณยาย แล้วก็คิดถึงใครบางคนที่อยู่แสนไกลที่เขามาหาเกดไม่ได้ในตอนนี้ แม่กับคุณยายเลยมาหาเกดไงลูก
แม่คะ แม่อยู่กับเกดนานๆได้ไหมคะ
ท่านผู้ชมครับ
ยายคะ
คุณยายบรรเจิดศรียมาภัย ท่านจากไปในวัยหนึ่งร้อยปีนะครับ เมื่อวานนี้ได้ทราบจากแดนดาวยมาภัย ซึ่งก็คือนักแสดงพรหมลิขิตท่านนี้
แล้วก็เป็นหลานของคุณยายบรรเจิดศรีนะคะ ท่านโพสต์อาลัยนะคะ บอกว่า you are in my heart and you will always be in there forever หลับพักผ่อนให้สบายนะคะ คุณย่า ไว้เราเจอกันใหม่นะ แค่นี้ก็คิดถึงแล้ว
ขณะที่อาจารย์แดงศัลยา ซึ่งเป็นผู้เขียนบทละครบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิต อาจารย์แดงศัลยานักเขียนบทละครโทรทัศน์ก็เป็นลูกสาวของคุณยายบรรเจิดศรี เมื่อวานนี้เขียนข้อความ แม่อยู่กับลูกสองคนมาตั้งแต่ลูกเกิดคนหนึ่งแปดสิบปีคนหนึ่งหกสิบปี แล้วแม่ก็จากเราไป เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด สามทุ่มสิบเอ็ดนาที โดยอาจารย์แดงเปิดเผยกับสื่อว่าคุณยายหรือว่าคุณแม่เนี่ยป่วยเป็นโรคปอดอักเสบมาหลายปี
และท่านเข้ารับการรักษามาตลอดค่ะ ช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเข้าออกโรงพยาบาลถึง สอง ครั้ง และด้วยโรคชราทำให้ปอดไม่สามารถรักษาฟื้นฟูได้ ท่านก็ได้จากไปอย่างสงบ และที่ผ่านมาคุณยายสุขภาพดีมาก ไม่ป่วยเป็นโรคอื่นนอกจากโรคปอดอักเสบจนกระทั่งเสียชีวิต
จริงๆท่านก็อายุยืนนะครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยปี ทางครอบครัว
จัด
ก็
จัดงานศพนะคะมีพิธีสวดอภิธรรมตั้งแต่วันพฤหัสที่เจ็ดก็คือวันนี้ไปจนถึงวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ศาลาสิบวัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารค่ะสวดอภิธรรมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและพิธีชาปนกิจ สิบเจ็ดนาฬิกาในวันอังคารที่สิบสองพฤศจิกายน
ประวัติคุณยายบรรเจิดศรียมาภัย ท่านเกิดเมื่อสองมิถุนายนสองสี่หกเจ็ด โดยที่เข้าสู่วงการแสดงอายุห้าสิบปีแล้วนะครับ เรื่องแรกๆในยุคนั้นสมัยนั้นก็คือปู่โสมเฝ้าทรัพย์เคหาสีแดงปีสามสอง ละครคู่กรรมเป็นต้น แล้วก็ได้รับรางวัลมามากพอสมควร คุณยายสมรสกับบุคคลนอกวงการ
มีบุตรธิดาสองคนค่ะก็คืออาจารย์ศัลยาสุขนิวัฒน์นักเขียนบทละครชื่อดังและคุณดอนพยึกเอ่อพฤกษ์พยุงนักแสดงชาวไทย
และก็รวมถึง
เป็นคุณย่าของแดนดาวพฤกษ์พยุงซึ่งใช้ชื่อในการแสดงพรหมลิขิตว่าแดนดาวยมาภัย
นามสกุลยมาภัยเนี่ย
เป็นสกุลก่อนสมรสของคุณยายบรรเจิดศรีค่ะและคุณยายบรรเจิดศรียังเป็นญาติกับคุณมลฤดียมาภัยอดีตนักแสดงด้วยค่ะ
แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ